พี่ต่ายอลับแลครับงวดที่แล้วเพิ่นให้มาครับผมเนาะเลขล็อกวงในครับ บนครับเด่นที่สองครับ เลขออกสาม สอง สี่ล่างออกสอง หกครับนี่ครับให้มาสอง แปด หกครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับ ชุดล้างบางนะครับผมเนาะ ครั้งแรกผมว่าจะโทรหาพี่ต่ายแล้วครับผมเนาะ เพราะว่าพี่ต่ายขายของลูกค้าเขาพอดีครับผมเนาะก็เลยพี่ต่ายว่าให้ผมนำมาพูดเองนะครับของพี่ต่ายอลับแลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผมหมู่บ้านนี้ครับเบิ่งข่าวครับผมเนาะ ว่าจะหยุดยิงหลังเที่ยงคืนครับผมเนาะจะหยุดยิงเที่ยงคืนครับผมแต่ว่าตอนเช้าเบิ่งข่าวกะ ยิงคือเก่าครับผมเนาะไว้ใจไม่ได้นะครับพวกเขมรครับผมเนาะไว้ใจไม่ได้นะครับกะ ให้ทหารทุกคนครับผมเนาะปลอดภัยครับแล้วก็ ประชาชนนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับผมเนาะก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ มาดูของพี่ต่ายอลับแลเลขล็อกวงในครับงวดที่แล้วนะครับนี่ครับ ได้สองบนนะครับเลขออกสาม สอง สี่ครับถ้าใครรอเลขล็อกวงในครับผมเนาะรอก่อนนะครับรอก่อน นี่ครับเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ วันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดครับผมเนาะปิดตาแจงมากครับผมเนาะ จะลงเลขล็อกวงในนะครับ ก่อนอื่นครับ ผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดู ของแม่สระบุรีก่อนดีกว่าครับเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับ นี่ครับ งวดก่อนครับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกแปดนะครับให้สี่ หก หก สี่เม็ดเดียวบนครับเลขออกครับสอง สี่ หกนะครับ งวดถัดมาครับของแม่สระบุรีครับงวดที่แล้วครับผมเนาะแม่ไหมาครับผมนี่ครับ บนครับเด่นที่สี่รองสามครับมาทั้งสองตัวครับเลขออกสาม สอง สี่ครับจับคู่ไม่เข้านะครับล่างครับเด่นที่สองรองสี่ครับเลขติดล่างครับสาม สี่ ห้า หกครับผมเนาะมาที่หกครับล่างเด่นที่สองก็มาที่สองครับ แม่จับคู่ให้ที่สองเก้าเลขออกสอง หกครับผมเนาะกลับหัวครับนี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ซึ่งผมโทรหาแม่นะครับผมเนาะมื้อเช้านี้ครับผม ลงคลิปไปแล้วครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางช่องบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่าครับบางคลิปมันก็เด้งบางคลิปมันก็บ่เด้งครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ มาดูแม่สระบุรีนะครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับบนครับ เด่นที่หนึ่งรองศูนย์ครับแม่ว่า บน มั่นใจมากครับผมเนาะก็คือหนึ่งครับผมนี่ครับ เด่นหนึ่งรองศูนย์ครับเลขติดบนครับสอง สาม สี่ครับบนครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับเก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับ ล่างครับล่าง เด่นที่สี่รองหกครับเลขติดล่างครับสี่ ห้า หก เจ็ดครับผมล่างครั้งแรกแม่ให้ที่เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดเม็ดเดียวครับผมแต่ว่าแม่ว่าชอบส่วนตัว เก้า สี่ สี่ เก้านะครับแล้วก็มาครบล่างครับผมเนาะนี่ครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดครับมาครบล่างครับสี่ เก้า เก้า สี่นะครับแม่ชอบส่วนตัวนะครับ แม่ฟันธงกันที่เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดเม็ดเดียวแต่ว่าเน้นที่เจ็ด สี่ครับผมเนาะบนเน้นที่หนึ่ง สองครับตกกันก็สอง หนึ่งนะครับเพราะว่า เลขแม่ก็ถือว่าหน่อยคู่แม่ครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะของแม่สระบุรีเด้อครับผมนี่ครับ โอเคครับโอเค แม่สระบุรีผ่านไปแล้ว เดี๋ยว พา เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะมาดูเลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับย้ำเน้นกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับย้ำเน้นกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับนี่ครับ มี เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะเพิ่นว่า พหัสอยากให้ เอฟ ซี พหัสลองซื้อดูนะงวดก่อนเขาให้มาแบบนี้นะนี่ครับผมเนาะ สาม สอง สี่ สามตัวตรงครับล่างก็สอง หกนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้นะครับ ห้า เก้า หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งนะครับล่างครับเจ็ด สี่นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ครับ มาครับผมเนาะ พา เอฟ ซี ทางช่องครับมาดูของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับมาดูของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ พี่ต่ายอลับแล ส่งมาให้แล้วครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเลขเล่าครับผม เลขลาวของลุงโชคดีเมื่อคืนครับนี่ครับ เข่าสามตัวครับห้า สอง แปดครับผม แล้วก็เข้าบนล่างครับสอง ห้า สอง แปดนะครับของลุงโชคดีครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับ แตกสามตัวครับ แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ มาครับผมเนาะมาดูของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ พี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะนี่ครับครั้งแรกผมว่า จะ โทรหาพี่ต่ายครับเพราะว่า นัดไว้ประมาณ อ่า หาโมงกว่าครับผมเนาะหาโมงเช้ากว่าพอดีลูกค้ามาครับผมเนาะนี่ครับ ช่วยพูดทีค่ะลูกค้ามานี่ครับ ชุดล้างบางครับเนาะชุดล้างบางครับชุดล้างบางนี่ครับ บนฟันที่หก สามหกเจ็ด หกสองหกเจ็ดล่างฟันที่เก้าครับผมเนาะ เก้าสี่เก้าหกครับเก้าสี่เก้าหกนะครับ ของพี่ต่ายอลับแลนะครับ ชุดล้างบางนะครับชุดล้างบางครับเนาะพี่ต่ายว่า มีแนวทางมาแบ่งปันครับผม จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ พี่ต่ายอลับแลครับชุดล้างบางนะครับ ชุดล้างบางครับผม ชุดล้างบาง ชุดสามตัวไม่ใช่บนวิ่งก่อน บนเด่นที่หกครับ ชุดสามตัวเม็ดเดียวครับมี สามหก เจ็ด แล้วก็หก สอง หก เจ็ดครับ นี่ครับหกสองเด้อเด็กเลย หกเน้นที่สามหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับ นี่ครับ บนฟันที่หก สาม หก เจ็ด หก สอง หก เจ็ดล่างฟันที่เก้าครับ เพื่อกลับหัวเป็นหกครับผมเนาะนี่ครับ เก้า สี่ เก้า หกครับ ล่างครับ ฟันที่เก้าครับ ดูสิตัวไหน เก้า สี่ เก้า หกครับ อันนี้เลขสองนะครับหกสองครับ เน้นที่เก้าสี่ครับเน้นที่เก้าสี่นะครับ เก้าสี่ เก้าหกเน้นที่เก้าสี่ครับของพี่ต่ายอลับแลนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับแปดทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม <coughs> สำหรับใครที่ รอใครที่รอเลขล็อกวงในอยู่ นี่ครับ ใครที่รอเลขล็อกวงในอยู่รอก่อนนะครับจะได้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ พี่ต่ายอลับแลครับชุดล้างบางครับผมเนาะบนเด่นที่หกครับสาม หก เจ็ดเม็ดเดียวครับชุดสามตัวครับแล้วก็มีหก สอง หก เจ็ดเน้นที่สาม หก เจ็ดแล้วก็หก เจ็ดครับล่างครับเด่นที่เก้าครับเก้า สี่ เก้า หกเน้นที่เก้า สี่ครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ